ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆไปดูการ พรวนดินการแปรดินเพื่อ ปลูกข้าวโพดในร่องปาล์มของน้าโต้งนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวน้าโต้งจะพาไปดูว่าน้าโต้งแปรยังไงแล้วก็ปาล์มของน้าโต้งที่ปลูกได้สองเดือนแล้วเนี่ยจะงามแค่ไหนนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพราะว่าระหว่างที่ร่องปาล์มเราว่างร่องปาล์มเราว่างๆเนี่ย ปีสองปีแรกเนี่ยเราจะปลูกข้าวโพดเพื่อเป็นรายได้อีกทางหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกันกับน้าโต้งนะครับ ก็สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้น้าโต้งจะพาเพื่อนๆมาดูการไถแปร เพื่อ ปลูกข้าวโพด ในระหว่างร่องสวนปาล์มนะครับเพื่อนๆ ปาล์มแปลงนี้น้าโต้งเพิ่งปลูกได้ประมาณสักสองเดือนละเพราะว่าปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ดมีนานะครับเพื่อนๆมีนาก็ปลายเดือนแล้วก็ปลายเดือนก็คือเมษาพฤษภานี่วันนี้วันที่วันที่สิบแปดมิถุนาก็ปาล์มน้าโต้งก็อายุได้สองเดือนกับอีกสิบแปดวันแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็สวยงามนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือปาล์มของน้าโต้งอายุได้สองเดือนละสองเดือนกับสิบแปดวันตัวนี้จะเป็นพันคาลิกหกร้อยนะครับเพื่อนๆ น้าโต้งก็ไถแปร ระหว่างร่อง เพราะว่า เพราะว่าระหว่างสองปีเนี่ยกว่าปาล์มเราจะโตเนี่ย เราก็มาไถเพื่อปลูกข้าวโพดนะครับเพื่อนๆอย่างน้อยก็ เราก็จะได้ทำรายได้ระดับหนึ่งคือ ได้ปลูกข้าวโพดกันสักสอง ฤดูกาลปีนี้กับปีหน้าแต่ว่า ข้าวโพดเนี่ยที่นี่นะต้องจะปลูกเป็นข้าวโพดฝนนะ เป็นคือปลูกหน้าฝนหน้าเดียวนะครับเพื่อนๆก็คือไม่ได้ปลูกระบบน้ำหยดก็รอน้ำฝนก็ปลูกปีละครั้งพอเพราะว่า ด้วยน้ำเนี่ยแปลงนี้ น้ำนะต้องใช้รถสวนปาล์มไปแล้วนะครับเพื่อนๆนะต้องใช้รถสวนปาล์มไปแล้วก็ก็เลยต้อง เนี่ยนะครับปาล์มน้ำหยดของน้าโต้งนะก็คือ น้ำหยดแปลงเนี้ยสี่สิบไร่เนี่ยน้าโต้งก็ใช้น้ำหยดใช้หยดปาล์มหมดละ ก็ทำให้ที่จะปลูก ข้าวโพดเราก็เลยต้องใช้เป็นน้ำฝนเอา อ่าแปลงนี้น้าโต้งยังไม่ได้ตัดหญ้านะก็คือเก็บแค่ บริเวณรอบๆต้นปาล์มก่อน บริเวณรอบๆต้นปาล์มก่อนก็เดี๋ยวไถเสร็จไถเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็ค่อยจะมาเก็บอัน คือเราจะต้องรีบหยอดข้าวโพดก่อนเพราะว่านี่ก็จะคล้ายๆว่า เดือนมิถุนายนนี่ก็น่าจะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วเราต้องหยอดภายในเดือนนี้นะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวเราจะมาเก็บหญ้ากัน นะครับ ก็ สำหรับปาล์มของน้าโต้งก็สวยงามนะ วันนี้ก็มาพ่นไอมาไถเองมาพรวนดินเอง นี่นะครับเพื่อนๆนี่คือพันธุ์คาลิกหกร้อยของน้าโต้งนะ อ่าปาล์มของน้าโต้งมีทั้งหมดก็คือ สี่สายพันธุ์นะสำหรับแปลงนี้สี่สิบไร่แบ่งกันแปลงละสิบไร่สิบไร่นะ อ่าแบ่งกันเป็นสายพันธุ์ละสิบไร่สิบไร่ก็คือ ก็จะมีอ่าคาลิกหกร้อยด้านหลังนู่นจะเป็นคาลิกคิวซิก ถัดไปนู่นก็จะเป็น ถัดไปนู่นก็จะเป็นสาวิตคินาบาลูถัดไปนู่นก็จะเป็นซีรัตเอลิกนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวอันนี้ที่น้าโต้งกำลังแปลอยู่นะเดี๋ยวไปดูที่น้าโต้งแปลเสร็จแล้วก็ ตัดเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆตัดหญ้าตัดอะไรทำความสะอาดนะแต่นี่เห็นไหมแต่นี้เราก็ทำความสะอาดรอบๆต้นแล้วนะครับเพื่อนๆคาลิกหกร้อยสวยงามนะแค่สองเดือนกว่านี้โอ้ แม่เจ้าเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวข้ามฝั่งมาดูที่เราทำเรียบร้อยแล้ว เห็นไหมครับนี่ก็คือคาลิก หกร้อยเหมือนกันนะ เดี๋ยวย้อนไปฝั่งนี้ ทำเสร็จแล้ว ฝั่งนี้ก็จะเป็น สาวิตคินาบาลู นี่นะครับเพื่อนๆสาวิตคินาบาลู นี่นะครับอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวให้ต้องไปดูเดี๋ยวต้องจะพาไปดูที่นะต้องทำเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆทำเสร็จแล้วเนี่ยอย่างนี้คือเราแปลเสร็จแล้วแล้วก็ตัดหญ้าเสร็จแล้วก็รอแต่ให้ฝนลงมาชุกๆชนิดนึงเราก็จะหยอดข้าวโพดได้เลยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับก็จะโล่งสวยงาม นี่นะ อืม นี่นะครับเพื่อนๆทิวเป็นทิวเป็นทิวอยู่นู่นสวยงามนี่คือ อันนี้คือเราตัดหญ้าเสร็จแล้วแล้วก็ ทำความสะอาดแล้วก็ไถแปรเรียบร้อยรอรอปลูกนะ รอปลูกข้าวโพดให้ดินมีความชื้นหน่อยนะต้องก็จะหยอดละ พันธุ์พวกนี้ก็เป็นสาวิตคินาบาลูนะสวยงาม เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับถ้าทำรุ่นเสร็จแล้วก็จะสวยงามนี้ทั้งแปลง นะครับก็ถือว่าน้าโต้งก็เป็นการปลูกปาล์มครั้งแรกของน้าโต้งนะก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไง ก็จะพยายามทำให้งามนะครับเพื่อนๆจะพยายามทำให้งาม เนี่ยเราแปลเสร็จแล้วก็สะอาด สวยงามนะ นี่นะครับแปลเสร็จแล้วก็สวยงาม นี่นะครับแปลคือแปลแล้วก็แบบเนี้ยแต่ฝั่งนี้เสร็จหมดละ ฝั่งด้านนี้ด้านนี้เสร็จหมดละนี่นะครับเพื่อนๆก็เหลือแต่ด้านนู้น ก็เดี๋ยววันนี้คงเสร็จ เสร็จแล้วก็จะ เอ่อรอฝน ตกชุดนิดนึงก็จะมาหยอดข้าวโพดกันนะก็คือ ดีกว่าเราปล่อยที่ดินให้ว่างเปล่านะครับ ดีกว่าเราปล่อยที่ดินให้ว่างเปล่านะครับเพื่อนๆแต่ร่องนี้คงจะไม่ปลูกเพราะทางนี้เราทำเป็นถนนนะครับ ให้รถวิ่ง นี่ดูดิ คาเหล็กหกร้อยสวยงามมากๆอ่ะดูแค่สองเดือนเองนะ สวยงามจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆสวยงามจริงๆ อืม วันนี้น้าโต้งก็เลยจะมาไถแปล อ่าด้วยเจ้าคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี้นะครับเพื่อนๆ จะใช้ตัวคูโบต้าตัวนี้แปล อ่าคันนี้น้าโต้งเอามาเพื่อ วิ่งเอ่อไอทำงานในสวนปาล์มโดยเฉพาะเลยนะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นี่นะครับ ก็คือเอามาทำเพื่อใช้งานไร่โดยเฉพาะเลย นี่นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่ น้าโต้งจะทำเองปกติก็จะจ้างเขาจ้างเขาในหลังๆนี้เราก็จะทำเองแล้วเพื่อกับเป็น save ต้นทุนนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวไป ไปกันน้าโต้งเลยนะครับ ตรงนี้จะมีท่ออ่าที่เราต้องฝังไว้กลางไร่นะที่ว่าเป็นวางระบบน้ำในสวนปาล์มนะครับเพื่อนๆจะ ส่งและนี่เป็นท่อเมน เราต้องฝังแล้วก็ชะลอรถเดี๋ยวจะผ่านจะไปโดนนะ รอบที่เราก็โดนไปรั่วไปสองจุดนะ <laughs> อันนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆนี่คือมีท่อท่อฝังนะท่อระบบน้ำอยู่ แต่ท่อตรงเล็กๆไปตามต้นเนี่ยมันจะไม่โดนเพราะว่ามันไปตามร่องแต่ตรงท่อขวางที่วางไว้ในเมนเนี่ยท่อเมนที่เราวางขวางไว้เนี่ยกลางกลางไร่เนี่ยต้องระวัง ก็สำหรับคลิปที่พาเพื่อนๆมาดูการไถ พรวนดิน ในร่องสวนปาล์มเพื่อที่จะปลูกข้าวโพดของน้าโต้งก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้น้าโต้งด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปที่ว่าน้าโต้งจะมาหยอดข้าวโพดนะเราคอยดูว่าข้าวโพดแปลงนี้ของ ในร่องสวนปาล์มของน้าโต้งเนี่ยจะงามแค่ไหนนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมครับสวัสดีครับ